สวัสดีค่ะ พบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโออยู่กับนี่เลยค่ะ Mazda BT-50 แคปยกสูงของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าลดราคาหนักมากเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 714,000 บาทนะคะ แล้วเราก็ลดราคาลงนะคะ เหลือ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงคะรถยกสูงขาย 500,000 กว่าบาทเองนะคะ โดยเฉพาะคันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ แถมเบาะหนังให้เลยนะคะ ลูกค้านะคะที่ใช้โปร 59,000 ซื้อรถคันนี้ ก็ไม่เคยเจอหน้ากันเลย ลูกค้าติดต่อมาทางเพจบริษัทนะคะ ลูกค้าดูเพจบริษัทแล้วสนใจนะคะ ก็คุยกันแชทกันยังไม่เคยเจอหน้า ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลย ตอนทำสัญญาลูกค้าก็ ไม่ได้มาที่อุบลนะคะ ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่อุบลด้วย ก็โอก็จัดไฟแนนซ์ค่ะ ส่งไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะทำสัญญาเพียง1วันก็อนุมัติทันทีนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมแต่งรถรอส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ลูกค้าได้อะไรไปบ้าง ได้ของแถมอะไรไปบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ของแถมอันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ ก็คือประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ แถมให้ลูกค้าฟรีเลย มาพร้อมกับพรบนะคะ แล้วก็จดทะเบียนให้ลูกค้า1ปีนะคะ ข้างหน้าเห็นกับป้ายแดงแล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ฟรี เดี๋ยวมาดูข้างๆกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ติดฟิล์มกรองแสงนะคะ รอบคันฟรีลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ ลูกค้าอยากได้ความเข้มมากก็สามารถเลือกได้ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยค่ะ แล้วก็ยังมีบันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็ให้มา สวยงามมากค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ด้านหลังนี่เลยค่ะ กระบะ liner ของเรานะคะ ใส่พร้อมเรียบร้อยค่ะ ข้างนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราดูในรถกันเลย นี่ค่ะ เบาะหนังที่แถมให้นะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าเอามาสวมทับหรืออะไรนะคะ เย็บใหม่แบบสวยงามเลย ลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะหนังได้นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำแล้วก็ได้สีเทานะคะ สวยงามดูรถดูหรูขึ้นเยอะเลยค่ะ ซื้อกับโอแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องของแถมนะคะ จัดเต็มแน่นอนค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เบาะแคปตัวนี้ก็แถมให้นะคะ แถมให้เลยแล้วก็มายังมีพวกยางที่เอาไว้รองพื้นด้านล่างเท้าที่เราเหยียบนะคะ กันเปื้อนกันอะไร อันนี้ก็แถมให้ ยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดโอก็จัดให้เลย น้ำมันเต็มถังค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องว่า เติมให้เต็มถังเนี่ยกลับถึงบ้านแน่นอนค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูโปรโมชั่นไปแล้วนะคะแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่อยากใช้เงินถึง 59,000 นะคะ ก็ติดต่อสอบถามโอมาได้ค่ะ โอจัดโปรให้ดาวน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าสนใจ Mazda ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคบยกสูง หรือว่า4ประตูยกสูงนะคะ ที่ลดราคาอยู่ตอนนี้ก็สอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคบยกสูง หรือว่ากระบะ 4 ประตูที่ลดราคาอยู่ตอนนี้นะคะ หรือเป็น Mazda รุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 CX-3 CX-30 หรือว่า CX-5 CX-8 นะคะ ทุกรุ่นเลยลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นโอมาได้เลย จะใช้เงินดาวน์น้อย ดาวน์เริ่มต้นหรือว่าอยากผ่อนถูกๆนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นมาได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามโอมาได้เลยที่เบอร์เดิมเลยนะคะ 0874369222 ค่ะ หรือว่าท่านไหนไม่อยากคุยนะคะ อยากแชทไลน์นะคะ สะดวกก็ทักไลน์มาที่ ID Line นะคะ oaao9222 ค่ะ ท้ายนี้ก็ฝากลูกค้านะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ เลือก Mazda เลือกPIJITPHETค่ะ